อ่า อยู่ในเบิ่งเจ้าบ่มีนะ อ่า ลองไป ธรรมวินัยพระศาสดาเนาะ อานนท์ ความคิดอาจเกิดมีแก่พวกเจ้าอย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราบ่มีพระศาสดาดังนี้ อานนท์ ข้อนี้พวกเจ้าอย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เฮาแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเจ้าทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจะเป็นพระศาสดาของพวกเจ้าทั้งหลาย ด้วยการล่วงไปแห่งเฮา อานนท์ ในกาลบัดนี้ก็ดี ในการล่วงลับไปแห่งเฮาก็ดี จะต้องมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสารานะ บ่เอาสิ่งอื่นเป็นสารานะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสารานะ บ่เอาสิ่งอื่นเป็นสารานะเป็นโย อานนท์ ภิกขุพวกใดเป็นผู้ภายในสิกขา ภิกขุพวกนั้นจะเป็นผู้อยู่ในฐานะอันเลิศสุดแล ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นย่อมเห็นตถาคต ผู้ใดเห็นตถาคต ผู้นั้นย่อมเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นย่อมชื่อว่าย่อมเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นย่อมชื่อว่าเห็นธรรม สาธุ